You make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปัง Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะมาวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่เกมไฮโลไทยแล้วกันมา วันนี้ก็มาอยู่ไฮโลไทยผมในห้องโคตรเซียนแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะมาวันนี้ผมก็ทุนเข้ามา หนักๆเลยแล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไฮโล <coughs> ไฮโลนานเท่าไหร่เนาะเพื่อนเนาะ
2 3
นี่ก็จะเอาทุนเข้ามา20,000แล้วกันจากคลิปที่แล้วผมได้สล็อตไปผมก็เอามาปัด
4
แบ่งมาเล่นไฮโลไทยบ้างแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะอ่ะ มารอบนี้ ก็จะมา <coughs> ลองฝีมือเหมือนเดิมแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะอ่ะ ลองฝีมือเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่าเกมไฮโลก็เป็นเกมไฮโลไทยพื้นบ้านของเรานี่เองเนาะเพื่อนเนาะแต่มันจะมีติด รางวัลพิเศษก็คือรางวัลโบนัสคูณ10นะเพื่อนนะรางวัลโบนัสคูณ10เข้ามาเพิ่มด้วยนะเพื่อนนะอ่ะ มารอบนี้ผมขอใส่ไปที่หน้าสูงแล้วกัน อ่ะสวยครับผมนะ4 2 6อ่ะ12ไฮโลเพื่อนเพื่อนสูงครับผมนะ
2 4 6
<coughs> ตอนนี้ก็โดนเน้นๆครับผมอ่ะบวกมาเน้นๆ10,000กว่าบาทนะเพื่อนนะอ่ะ มารอบนี้ผมจะมาแบบ จะขึ้นโนหนึ่งนะเพื่อนๆนะดูซิผมจะขึ้นโนหนึ่งได้ไหมนะ ขึ้นโนหนึ่งให้ได้ไหมนั่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนนะไม่แนะนำให้ทำตามหรือถ้าใครอยากเล่น ก็ไปหาเล่นกันเอาเองครับผมนะเพื่อนนะก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงพอเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมนะ สวยครับผมนะ12อีกแล้วผมสูงครับผมนะ
1
ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะเพื่อนนะแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นตามแบบสไตล์ผมนะว่าผมก็เป็นคนบ้าครับผมนะ
5 6
เล่นสไตล์บ้าๆบอๆแล้วกันเนาะ สำหรับ ช่องนี้ผมเพื่อนยังจำเสียงผมได้ก็เป็นช่องของ PP <coughs> Channel เลยเนาะเพื่อนเนาะเสียงผมไม่ได้เป็นของเจ้าของ PP Channel แต่พอดีช่อง PP Channel มันบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนนะ บินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะก็เลย PP Channel ก็เลยเสียดายช่องก็เลยต้องมาลงช่องปังปัง Channel แล้วกันเนาะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังจำเสียงผมได้อยู่ยังติดตามผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ
2
ก็เราจะมาอยู่ที่ช่องปังปัง
4 5
Channel นี้เป็นหลักแล้วกันเนาะสำหรับช่องสำรองต่างๆผมก็จะแปะไว้ให้ที่ เขาเรียกอะไรช่องเด่นแล้วกันเนาะข้างล่างข้างล่างเลยเพื่อนๆเนาะจะมีทีวี V1 V2 อะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ ก็ฝากไปกดติดตามกันทุกช่องเลยแล้วกันจะได้ไม่พลาดการเคลื่อนไหวของผมนะเพื่อนๆนะ มาสำหรับคลิปนี้ก็มาจัดไฮโลหนักๆสักหน่อยแล้วกันห้องโคตรเซียนนะเพื่อนนะ มาดูซิว่าจะขึ้นโนหนึ่งไหมนะ มาผมก็ยังตามมาที่หน้าสูงอยู่ครับเพื่อนๆนะ ก็ยังตามที่หน้าสูงอยู่แล้วกันรอบนี้มา สูงอีกอ้าวสวย65 65 12โอ้โห
1
ออก12มาบ่อยนะเพื่อนๆนะ
5 6
ออก12มาบ่อยนะเพื่อนนะอ่ะ มาครับผมนะ มารอบนี้ก็ดวงดีไปเพื่อนนะรอบนี้ก็ดวงดีไปครับผมนะ รอบนี้ก็ดวงดีไปหน่อยแล้วกันรอบนี้นะ มาดูซิว่าจะแตกเท่าไหร่อ่ะเอาทุนมา20,000ครับผมวันนี้รอบนี้เอาทุนมา20,000นะ ก็จะมา อะไรจะว่าห่างหายไปนานแล้วกันอ่ะจะมาหาทุนสักหน่อยแล้วกัน6มาไหม6มาไหมเอา5 5 3เอาสูงครับผมนะอ่ะได้สูงต่อครับผมนะอ่ะ
3 5 5
สวยครับผมนะ ก็จะมาหาทุนไว้จัดกิจกรรมให้เพื่อนๆ FC ทุกคนแล้วกัน กิจกรรมที่ว่าช่องของ PPchannel ที่ว่าไม่ได้ทำให้เพื่อนไปนะก็ มาลุยกัน สานต่อกับช่องปังปัง Channel เลยกันเนาะเพื่อนเนาะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวตามกันไปต่อครับผมนะตามไปที่หน้าสูงแล้วกันเนาะ มา คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนนะไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนนะหรือใครอดใจไม่ไหวก็ไปหาเล่นกันเอาเองนะเพื่อนเนาะอ่ะ เล่นเพื่อให้พอดูพอเป็นแนวทางการเล่นเนาะเพื่อนเนาะอ่ะ
1 2 5
ถ้าใครอยากเล่นก็แนะนำให้เล่นอย่างมีสตินะเพื่อนนะแต่ถ้าส่วนตัวผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นกันนะเพื่อนนะ หรือใครห้ามใจไม่ไหวก็เล่นอย่างระมัดระวังแล้วกันเล่นอย่างระมัดระวังแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ มาสำหรับหน้านี้ผมขอตัดมาหน้าต่ำแล้วกันนะ มาขอตัดมาหน้าต่ำแล้วกันรอบนี้มา ดูซิว่า มันจะมานะเพราะว่ามันก็สลับสูงสูงต่ำต่ำมาอยู่เยอะอยู่นะ <coughs> มา ตัดมาหน่อยแล้วกันมา เอียวเอียวเอาได้สูงได้ต่ำอยู่ครับเพื่อนๆนะอ่ะรอดไป
2
ได้ต่ำอยู่ได้ต่ำอยู่
2 6
แต่จะคุ้มไหมนะรอบนี้คุ้มไหม รอบนี้ลบไป 1,500 ครับผมนะอ่ะรอบนี้ถือว่า ก็ลบเบาๆไปครับผมลบเบาๆไปดีกว่าลบหมดหน้ากระดานนะเพื่อนนะอ่ะดีกว่าลบหมดหน้ากระดานนะ ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาอยู่ประมาณเท่าไหร่30,000นะเพื่อนนะ30,000ยังไม่ติดโนหนึ่งเลยครับเพื่อนๆก็ยังไม่ติดโนหนึ่งเลยนะ มา ดูซิว่าจะเข้าหรือเปล่านะจะติดโดนหนึ่งบ้างหรือเปล่านะเพื่อนนะ5เอียวครับผมนะ 5ต่ำครับผมโดนเน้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 นครับผมนะ
1 1 5
โดนเน้นเน้นไปหนึ่งทีอ่ะบวกมาคืน 1,500ครับผมนะ บวกมาคืน 1,500แล้วกัน <coughs> อ่ะรอบนี้นะขอส่งท้ายหน่อยแล้วกันนะ รอบนี้ขอส่งท้ายเล่นเบ็ดหนักๆแล้วกันนะ มารอบนี้ขอเน้นๆนะเพื่อนนะ รอบนี้ขอเน้นๆครับผมตามหน้าต่ำ ทำไมถึงแทงแบบนี้ทำไมไม่แทงเต็มหน้ากระดานมาเลย อันนี้คือเป็นการแทงหวังที่ผมเล่นสไตล์แบบนี้คือเป็นหวังตัวคูณนะเพื่อนนะหวังโบนัสนะเพื่อนนะ หวังโบนัสคือว่าใส่หน้าต่ำก็คือต้องลงตัวที่ว่ามันเน้นหน้าต่ำนะเพื่อนนะที่การแทงสไตล์นี้คือการแทงหวังหาโบนัสนะเพื่อนนะอ่ะ
2 3 4
ตอนนี้ก็บอกเน้นๆมาเพื่อนนะอ่ะเขาบอกกำไรมาอยู่50,000แล้วกันเนาะ อ่ะไม่เอาขึ้นโนหนึ่งโนหนึ่งแล้วเพื่อนนะ เอาแค่นี้ครับผมนะพอแค่นี้ผมเราได้กำไรหอมปากหอมคอนะเพื่อนนะคลิปนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนนะ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะ